อันนี้เราอยู่ตลาดศาลายากันค่ะ มากับน้อง
สวัสดีครับ
นางก็มากับอี สองคน โบกมือหน่อยสิ
สู้ๆน้องสู้ๆเดี๋ยวนี้โตแล้วไม่สู้เหรอ <laughs> เด็กๆชอบสู้
วันนี้นัดซื้ออะไรมาครับเนี่ย
ซื้อปลาบึกครับ
เหรอ กี่ตัว
3 ตัว
ทำไมถึงจะเอาไปทำอะไรอะครับ
เอาไปกิน
กิน
เขาอะไร
เอาไปแกงยังไงอะครับ
เอาไปต้มเลย
โอ้ยน่าสงสารทำไมใจร้ายจัง
ล้อเล่น
เอาไปปล่อยเป็นอิสระ
แล้วจะเอาไปปล่อยเป็นอิสระ
เหรอ
บอก
ที่แม่น้ำ
ไหนดูดิปลาบึก
นี่
ปลาบึกหน้าตาเป็นไง
มันกระโดดแล้วว่ะ
เปาบึก
อ๋อตามันจะกลมๆใหญ่ๆ แต่ปากมันเป็นแผลเล็กน้อยเนาะ
200 กว่าเนี่ยกินที่นู่นนะ
ไปทุกตัวเลยไม่รู้เพราะอะไรอ่ะ
3 กินเท่าไหร่ก็ได้นะ
มันคนชนกันเพราะว่ามันอยู่กันเยอะ
โอ้ยฝนลงเม็ดแล้ว
แล้วหลังมันก็ไอ้นี่ด้วยนะ
ฮะ
หลังมันก็มีแผลด้วยนะเห็นตัวหนึ่ง
นี่มีดารานักร้องคนหนึ่งปล่อยปลาแล้วปลาไม่ยอมไปนะ มันจะว่ายอยู่ตรงที่เขายืนเดี๋ยวค่อยมาดู
เจอของเล่น
ปล่อยปลา
ไปเร็วอีเขาจะไปธุระต่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดดอนหวายค่ะ ตอนแรกเราจะไปไล่ขิง แต่ว่ารถติดมากเลย เราก็เลยจะมาจอดที่ดอนหวายซะ ไม่มีที่จอดรถ แต่เราก็หาที่จอดรถจนเจออยู่ในโรงเรียน แล้วเราก็ลงมา ที่ตลาดก็มีของเยอะเลย เฮ้ย ตะบองเพชรสวย น่ารัก
เปียกเหรอ
ของเยอะ
ตลาดเหรอแล้วมันมีหน้าแม่น้ำป่ะ
ฮะ
มีแม่น้ำป่ะ
นู่นไง ไปเลย ลงแม่น้ำเลยด่วน
เงียบเพราะวันอาทิตย์เงียบอยู่แล้ว ที่ออกไปแล้วเจอวัดอะตรงไหน
ของเพรียบคนเพรียบจ้า ดอนหวายไม่เคยสิ้นไร้คน มีเยอะมาก ตอนนี้เรากะว่าเราจะไปท่าน้ำไปปล่อยปลาก่อนนะ เป็ดจะเป็ด หมูกรอบก็มีจ้า ห่อหมกปลาช่อนจ้า นี่ ทองม้วนสดสดค่ะม้วนกันสดสด เดี๋ยวไปหาที่ลงท่าน้ำก่อนเด้อ โอ้มีน้ำมันมะพร้าวด้วย ถึงท่าน้ำแล้วจ้ะ ทางนี้เลย ลงท่าแล้วแกะถุงแล้วก็ปล่อยเลยจ้า
มาถึงแล้วมาถึงแล้ว ที่ที่เราจะปล่อยปลาจะปล่อยปลา
โอ้มีท่าเรือด้วย
ตรงนี้ใช่ไหม ลงไปมันจะได้กินอาหารไง
ใช่ ใช่
เนี่ยปลาตัวเล็กๆเต็ม
ไปตรงนี้ก็ได้อี
ตรงนี้เหรอ
ตรงนู้นก็ได้
ฮะ
ตรงนู้นก็ได้ เนี่ยตรงเนี้ยน็อต ตรงเนี้ย
โอ้ปลา
โอ้แม่เอาเหรอ
โอ้
โอ้ปลามันกินหรือเปล่า
ปลาสวายเต็มเลย
ไอ้ปล่อยทางนู้น
โอ้ยมันก็อยู่ที่เดียวกันแหละอี
ของเยอะปล่อยไหนอ่ะ
ปลาไปตรงนู้นละ
อ๋อเออ ยกปดีสิริมงคลนะ
มาถึงที่ปล่อยปลาแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้เราถึงท่าน้ำวัดดอนหวายแล้ว
อ่า
ก็จะมีเด็กชายน็อตปล่อยปลาบึก เด็กชายน็อตจะปล่อยทั้งถุงอย่างนั้นเลยจ้ะ
ปล่อย เปิด
น่าสงสารปลาน็อตจริงๆ
เปิดฝา เปิดฝาดิค่ะหนู
แล้วก็ของอีนิดก็จะเป็นปลาไหล ของอีหงจะเป็นปลา
ปลาหมู
หมู
ปลาหมอ
ปลาหมอจ้ะ ของ อีแม่
อีแม่ อีแม่อีแม่
อีแม่
อีแม่อ่ะอีแม่อธิษฐาน
ก็จะเป็น ปลาดุกค่ะ
ทิ่มหัว
เอาอีจะลงไปด้วย
เกือบจะทิ่ม
อีจะลงไปเคลียร์พื้นที่ก่อน ก็เดี๋ยวเราจะตั้งใจอธิษฐานกันนะจ๊ะ
อ่า
ก็หยุดแค่นี้ก่อนเด้อ
อธิษฐาน อ่ะ